เขาเพิ่มอีกเป็นเมตรนะกลัวสปริงเวย์ น้ำล้นแล้ว กลัวเขื่อนแตกกัน
เฮ้ยเร็วอ่ะเนาะรถมันพัดแล้วนะรถมันพัดแล้วนะ ระวัง ระวังฝั่งโน้น สวัสดีค่ะ นะโดนข้างในเขา
แต่ย่านครับ เตรียมรับน้ำเลยเลยครับพวกสำโรงลพบุรีบ้านมี ยังได้กับไปเที่ยวได้ไปเที่ยวแน่นอนครับสำหรับมวลน้ำก้อนนี้ครับ